เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับดูช่องช็อกบอลกับเกม Poke Saga นะครับผมในคลิปนี้นะครับเราจะมาสุ่มกาชากันเองนะครับเป็นกาชาของมาตาโดกัสนะครับผมก็ใช้ทั้งหมด เท่าไหร่วะจำไม่ได้อะคือสุ่ม8รอบอะจำไม่ได้ว่าใช้เท่าไหร่นะครับ ไปเลือกกันนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะโปเกมอน ได้อยู่ค่อยไปใส่แล็ปท็อปแทนนะกันเนาะ ในคลิปนี้เราจะไม่ได้คาดหวังพวกเทพการันตีเนาะเราจะคาดหวังกับโปเกมอนธรรมดาที่เรายังไม่ได้นะครับผมก็ขอให้มันได้สักทีเถอะนะครับ รอมานานแล้วนะครับผมเทพการันตีช่างมันเพราะว่าเรามีหมดแล้วนะครับผม แหม ทองมาเชียว โอ้ได้โปเกมอนอย่างเยอะ ได้อีกแล้ว มันไม่ใช่ตัวที่เราอยากได้สิ ก็ได้บัตรขั้นสูงมาอีกหนึ่งนะครับขอบัตรขั้นสูงกับเศษชิปไปเยอะก็ได้เนาะนะครับแต่ว่าได้โปเกมอนใหม่มาก็ดีนะ ไดโกซ่านะครับอันนี้เทพการันตีเหรอ เอามาทำไมล่ะลูก แหมเทพการันตีของเราเป็นพี่เล็กนะครับผมต่อไปรอบที่3ไม่กระตุกเลยอะคือโปเกมอนใหม่เราจะไม่ได้เลยเหรอ รอบที่4ก็ไม่กระตุก ไปอย่างไวนะครับผมคลิปนี้ คือแบบ จะเกลืออะไรขนาดนั้นหรือมันไม่มีเลยวะหรือว่าโปเกมอนใหม่ผมมีหมดแล้วอะ มันจะเป็นไปได้ไงที่แบบว่าเราจะแบบ มีโปเกมอนครบทุกตัวเลยอะโปเกมอนธรรมดานะอีก3รอบ เป็นไปไม่ได้อะ บ้าบอเกินไปแอปเป่า โอ้โหนี่ก็เต็มโอเคงั้นก็ยัดให้ยูโนวาแล้วกันเนาะไอ้พวกนี้มีหมดแล้วยัดไป ไม่ส่งไม่ใส่หรอกแล็ปท็อปเลโกซ่าเก็บไว้ก่อน ไปต่ออีก3รอบท่านผู้ชม ปึ๊บไม่กระตุกเลยอ่ะ คือโปเกมอนผมคิดว่าที่ยังไม่มีมันก็มีนะในนี้ โอ้ตายแล้ว โอ้โหคือแบบไม่มีกระตุกอะไรเลย ตายแล้วโอ้โหจบแล้วเราท้าย ก็ไม่มีอะไรกระตุกเหมือนเดิมครับผม เรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ย เขาไม่ได้ใส่มาหรือว่าเขาจงใจบล็อก ID ผมเปล่าวะ <laughs> แม่งเป็นไปได้เหรอที่แบบมันจะไม่ได้โปเกมอนใหม่เลยอะโปเกมอนธรรมดาต้องเยอะตั้งแยะหรือว่าเขาไม่ได้ใส่มาวะ บัตรมี70ใบโอเค ก็8รอบ ส่วนคลิปรีวิวเป็นคลิปหน้าแล้วกันเนาะนะครับผม เป็นคลิปหน้าเนาะนะครับ เซ็งว่ะเอาจริงๆเซ็งมากเลย ใช้ไป 19,000โอเค โหของที่ได้คือไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เอ้ยใช้อีก100เพชรเราก็จะได้เตียง100เพชร100เพชรเอาไปทำอะไรดี100เพชรโอเคงั้น100เพชรนี่แล้วกันง่ายดีซื้อพลังกายเนาะเรียบร้อยได้เตียงนะครับผมบวก status มาอีกหน่อยนึง เงียบ ก็ถือว่าโอเคบวกอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้ดูด้วยนะครับส่วนมาตาโดกัสคลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยรีวิวกันแล้วกันเนาะนะครับผมทำ damage เป็น Attack เอ้ยอันนี้เรียกได้เลยเนี่ยก็เรียกได้เลยนะแต่ว่าไว้เรียกคลิปต่อไปแล้วกันเนาะนะครับโอเคก็คลิปนี้ไปแล้วนะครับผมโหไม่ได้อะไรเลยท่านผู้ชมนะครับ ง่อยมากจริงๆโอ้เซ็งโอเคบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ด้วยแล้วกันเนาะไปละ